สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับเกม แพะเกรียนสะเหมือนจริงนะคะ มาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง มันก็จะมีให้เลือกแบบมากค่ะ มีอันนี้ด้วย นี่ เดี๋ยว โอ๊ย งั้นวันคริสต์มาสก็เอาเป็นเอลฟ์แพะเลยนะคะ ความสามารถของมันก็คือ ปล่อย อะไรนะ ปล่อยลูกหิมะได้นะคะนี่ ดูดิมันเป็นยังไง อื้อ ขนาดมันไม่ใช่แล้วนะ มันยังไม่เย็นเลยนะปาแป๊บเดียว ไปเรามาดูเมืองกันเถอะ นี่ มีภารกิจให้ทำด้วยนะ แต่ไม่เอา <laughs> ขี้เกียจทำ วันนี้เราก็จะมาดู อากาศของวันคริสต์มาสกันนะมาดูกันเลย ชนแพะ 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 มันออกไปไม่ได้อะ จะไม่ แข่งเองอะ ไหน มันต้องมีทางขึ้น ไม่มีหรอ ทางขึ้นตรงนี้อะ เฮ้ย ไม่มีอะ ตรงนี้ไม่มีหรอ ตรงนี้ก็ไม่มีอ้าวนี่ไง ทำไมแกมันร่องหนจังเลย ช่วยตอบที B1 โอ้โห <laughs> บันไดล่องหน บันไดอยู่ฝั่งนู้นไปขึ้นกำแพงทำไมอะแพ็กเกรียน นี่ เมืองนะ มีอะไรโอ้โห มีปราสาทเอลซ่าด้วย <laughs> อลังการเลิศ มีบ้านด้วยนะฉันโอ้โห ยินดีต้อนรับทุกคนสู่บ้านของฉัน นี่ฉันอุตส่าห์สร้างมา6 ปีกว่าจะได้อย่างนี้มา <laughs> ตอนคริสต์มาสก็สวยนะ เป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากนะ มีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้น นั่นก็คือคน นี่ดาบอะไรอะเนี่ย ปึก มีลูกศรอย่างนี้หมายความว่าไง คืออะไรวะ ช่างมันเถอะ มันอาจจะมีอะไรด้วย เราไปดูในเมืองกันเถอะ เอาอันนี้ก็มี มันคืออะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ โอ้ มีต้นคริสต์มาสด้วย ดูสิ ใหญ่มากเลยคุณผู้ชม ใช่ไหม ใช่ไหม นี่แน่ มีหมู มีหมู การเก็บก้อนหิน เก็บก้อนหินครับ คุณอยากเป็นอะไรมากที่สุด ฉันก็อยากเป็นหมูสีถามหน่อย เป็นของขวัญไหม ปูปู ทำไมไม่ตื่นเรา อยากเป็นอะไรมากที่สุด ก็อยากเป็นหมูไงปู โอ้ยมีเอวด้วย อยากเป็นอะไรมากที่สุด ตายเลยบู นี่เป็นอะไรมากไปเนี่ยไอหมู ถีบแม่งเลย นี่เนี่ย โอ้โห เกิดการบักที่ดีนะ บักที่ดี มา มันจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้นะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ มีรูพรางไปต่อด้วย อะไร คือว่าฉันอยากจะได้อะไรมาตอบแทนแน่เนี่ย โอ้โห เสียง อ๋อ อย่างนี้เลย อย่าคิดลึกนะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่มันต้องการดาบใช่ไหม อลังการมากปุ๊บ <laughs> นี่อยากเป็นอะไรมากที่สุด ก็อยากเป็นคนไง มาเปลี่ยน โอ้โห อันนี้ อยากเป็นอะไรมากที่สุด ปุ่ม ทำไมมันเป็นของขวัญนะ คนเท่านั้นเหรอ นี่สามารถเห็นต้นคริสต์มาสได้เลยนะ อันเนี้ย บ้านนี้อะไรอ่ะ อยากลองเข้าอ่ะ กระโดดไปเลย มีลุงซานต้าเหรอ นี่คือลุงซานต้าตัวจริง ไม่ใช่ อะไรครับลุงซานต้า เดี๋ยวผมจะพาไปที่ชอบที่ชอบนะครับ ขอเรียกป้าแป๊บหนึ่งครับ <laughs> พาไปที่ชอบที่ชอบ นี่แน่ โอ้ยลุงไม่แล้วเว้ย แอะ ตายไปว้า กูไม่เองเนี่ยแหละ โอ้ย มันไม่อะ มันไม่ไหม้หรอก จะไปไหนเนี่ย ไม่ต้องไปอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ ตรงนี้มันน้ำแข็งนี่ อะไร โอ้ย ตรงนู้นเหรอ ไม่รู้ดิ ตรงนี้มันเป็นน้ำ ฮะ จริงอ่ะ เราอยู่ที่ไหนอ่ะ ขอเอาแพะบินได้แล้วกันนะ ก็คือแพะมายากล มายากล ไป ไปกันเถอะ บิน บินได้แค่นี้ <laughs> บินได้แค่นี้จริงๆ อยากไปปราสาทเอลซ่า โอ้โห อยู่ตั้งไกล ปึ๊บ หันหน้าไปที่ไหน ที่ไหน ตรงนี้ ปะ ไงเลยตรงนี้ไม่หน่อย ใช่ไหม นี่ไง ไปเยี่ยมเยียนปราสาทเอลซ่าบ้าง ตอนนั้นไปตรงนั้นมันยังมาอีกใช่ไหม เออ จุย เราจะขึ้นไปเขายอดดอยกันนะ โดยการขึ้นไปนี่แหละ ว้าว นี่อะไรเนี่ย อุนจิ อุนจิใช่ไหม อยากเจอไฟหรือเปล่า เออ จะชนอ่ะ ออกมาเป็นโกโก้ครันช์ <gasps> เฮ้ย ตรงนู้นอะไรอ่ะ ดูดิ โอ้ ปราสาทเอลซ่า มีอะไรสีๆอยู่ตรงนู้นด้วย ห้ามเข้าอันตราย กูจะเข้าเว้ย <laughs> กูจะเข้า อันตราย ว้า คุณลุงมาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ไม่อยากทำภารกิจ ทำแล้วต้องเสียอะไรต่างๆด้วยนะ อะไร มาหาเรื่องกันใช่ไหม เอากล่องของขวัญทิ้งทำไม มีปัญหาใช่ไหม อันนี้ก็ไปต่อได้ใช่ไหม ใช่ไหม ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้แล้วนะ มันติดแล้ว บอกว่าอย่าไปอันตรายตรงไหน แต่ช่างมันเถอะ เราจะไปเมืองเอลซ่า ลืมไปอย่างนึง เราจะไปตรงนู้นก่อน อ้าว ทำไมมันติด ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้โหโห วันนี้วันคริสต์มาสนี่นะ ฉันต้องไปส่งของขวัญนี่ ขอชุดประจำตัวก่อน ไม่มี เอาเอลฟ์ละกัน นี่ชุดประจำตัวของฉัน ไปแล้วนะ ไปกันหมด รถยังไม่ได้เลยคุณซานต้า ไปแล้วนะ โฮโฮโฮ